สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะกลับมาอยู่ในเกม Roblox อีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้เรามาเล่น map ชาวามานะคะ เกมนี้เนี่ยก็จะเป็นเกมขายอาหารนะคะ เป็นแนวแบบขายอาหารกะกลางคืนนะคะ แล้ววันนี้เราก็เล่นคนเดียวอีกเช่นเคยนะคะ ถ้าทุกคนคิดว่าเราจะเจออะไรที่หลอนๆหรือจะเจอเรื่องอะไรแปลกๆในนี้บ้างนะคะ ถ้าทุกคนอยากรู้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์นะคะ แล้วก็ไปดูกันเลยค่ะ คืนที่หนึ่งของการทำงาน ในตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็น มีตู้เย็นมีเนื้อนี่ อันนี้จะเป็นเนื้อนะคะ น่าจะเป็นไก่ แล้วก็มีแป้งอะไรต่างๆ เดี๋ยวเรารับโทรศัพท์ก่อนนะคะ เฮ้ย สวัสดี ขอให้คุณมีความสุขในการทำงานวันแรกนะ เป็นสิ่งที่น่าเหลือเชื่อที่คุณต้องการทำงานที่นี่ พนักงานที่ออกไปก่อนหน้านี้ของเราออกไปด้วยเหตุผลที่ไม่รู้จัก ฉันได้รับคำสั่งให้แนะนำคุณเพื่อป้องกันไว้ คุณรู้ไหม ดังนั้นเริ่มกันเลย ลองคิดดูนะ คุณได้รับคำสั่งแล้ว ชาวามากับโคราคุณ คุณสามารถดูคำสั่งซื้อจากลูกค้าได้ที่ใกล้หน้าต่างได้เลย ในการทำชาวามา แป้งออกจากกล่องวางไว้บนโต๊ะทำงาน ตอนนี้นะคะเราต้องไปหยิบแป้งนะคะ เอามาวางไว้ที่โต๊ะนะ นี่ โอ้โห แป้งดีๆเลย ชึบ ชึบ นี่ เป็นแผ่นบางๆ เอาวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ยังไงต่อ จากนั้นไปดูคำสั่งซื้อที่กระดานใกล้หน้าต่าง แล้วคุณก็ไปหยิบไก่กับผักกาดหอม ไหนดูซิ นี่ไงทุกคน อันนี้เป็นกระดานนะคะ สำหรับเวลาลูกค้าจะมาสั่งของนะคะ เขาก็จะเขียนบนกระดานแบบนี้ให้ แล้วเราก็ต้องทำตามนะคะ อันนี้ก็จะเป็นชาวามานะคะ ก็จะใส่ไก่แล้วก็ผักกาดหอมนะ นี่ แล้วก็หยิบไก่ขึ้นมานะคะ ชึบ แล้วก็ไปวางที่แป้งเลย แล้วก็ อืม ใส่ผักกาดหอม ชึบ แล้วเราก็แปะลงไปในแป้งเลยนะคะ แล้วเราก็ม้วน นี่ก็จะได้เป็นแบบนี้เลยนะคะ คนไทยน่าจะเรียกเป็นไก่เคบับนะคะทุกคน อันนี้เป็นการทดลองงานก่อนนะคะ ทุกคน แล้วเขาก็จะให้เราทดลองงานนะคะ ว่าเออเราทำแบบนี้ถูกต้องไหมอะไรแบบนี้นะคะ เขาก็จะสอนเราก่อนเนาะ เราก็ตอนนี้นะคะเราต้องไปเอาผักกาดที่ห้องแช่แข็งนะคะ เอามาเติมตรงนี้นะคะ เพื่อเวลาเราทำอาหารเราจะได้ใส่ง่ายๆเลย ชึบ นี่ ใส่ลงไปแล้วนะคะ แล้วเราก็รอลูกค้ามา เดี๋ยวเราหยิบโคลาก่อนนะคะทุกคน แล้วก็ชึบทำการยื่นให้กับที่ไม่มีคนนะคะ ยื่นให้อากาศ อ้าวตอนนี้เราก็รอนะคะ อ้าว ก่อนเริ่มงาน ฉันต้องแจ้งให้คุณทราบก่อนถึงกฎบางอย่าง เอ่ม ฉันว่า พวกเขาค่อนข้างมีความยืดหยุ่นสูง ดังนั้นฉันจึงบอกถึงสิ่งที่เปลี่ยนไปทุกวัน แล้วสำหรับกฎวันนี้ก็คือ ถ้ามีคนแปลกหน้าหรือแปลกประหลาดในคืนนี้ หรือเขาไม่ยอมสั่งอาหาร คุณต้องเอาโคลาแทนให้เขา แล้วเรามีปัญหากับไฟฟ้าดังนั้นไฟดับเป็นครั้งคราว คุณต้องไปแก้ไฟแล้วเปิดสวิตช์ที่หลังร้าน โอเค ตามนี้แหละ ทำตามนี้ ขอให้โชคดี เฮ้ย มีแปลกประหลาดด้วยเหรอเนี่ย โอ้โห คิดถูกหรือคิดผิดที่ เอาอุ้ย ตกใจ ลูกค้าอยู่ดีกระโดดมาเลย คิดถูกหรือคิดผิดเนี่ยที่มาทำงานนี้ อ่า อันนี้ลูกค้าสั่งเป็นไก่ล้วน ชึบ เอาแป้งมาก่อนแล้วก็หยิบไก่ เนื้อไก่ที่ทำแล้ว ชึบ แล้วก็ม้วน ชึบชึบ ชึบ นี่ นี่ค่ะคุณลูกค้า อ่าขอบคุณนะคะ แล้วก็ยังเหลือเคบับกับไก่แล้วก็ใส่ผักกาดหอมด้วยนะคะ ชึบ เราต้องใส่ไก่กันนะคะ ใส่ไก่ แล้วก็ใส่ผักกาดหอม นี่เลย ผักกาดกับไก่นี่ก็คือเราจะหั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทำให้ตักง่ายขึ้นนะคะ ชึบ นี้ได้แล้ว แล้วลูกค้าก็สั่งอีกอย่างเป็นโคลานะคะ ชึบ นี่ อ้าว อ้าว เฮ้ย อันนี้มันค้างอ่ะ อันนี้มันหลุดมือ ชึบ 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 โอเค นี่ นี่ค่ะคุณลูกค้า ขอบคุณนะคะ ขอบคุณค่ะ ตึง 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 เมื่อไหร่จะมีลูกค้ามาเนี่ย โอ้ ลูกค้ามาแล้ว โอ้ สวัสดีครับ ขอผมขอสั่งเป็นชาวามานะครับ หนึ่งที่ครับ ได้เลย อันนี้เขาก็จะสั่งเป็นไก่ใส่ไก่นะคะ แล้วก็ม้วนๆเลย เรียบร้อย นี่ค่ะ แล้วก็ยังเหลืออีกหนึ่งอันนะคะ อันนี้จะใส่ผักกาดหอมด้วยเนาะ เมื่อกี้เป็นไก่ล้วน อันนี้ก็จะใส่ผักกาดหอมด้วย ใส่ผักกาดหอมนี่อร่อยมากกว่าใส่ไก่ล้วนนะ นี่ลูกค้าลองเอาไปชิมก่อนได้นะคะ ถ้าแบบว่าชอบก็มาซื้ออีกได้นะคะ ชึบ นี่ แล้วก็สั่งเป็นไก่ล้วนอีกหนึ่งอันเนาะ ชึบ อ่า อันนี้เป็นไก่ล้วน ไก่ล้วนสอง แล้วก็ม้วนๆเลย ชื่อนี่ค่ะ แล้วก็เป็นโคลาหนึ่งกระป๋อง ชึบ ขอบคุณนะครับ ค่ะ ไว้โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ แถวนี้ดูเปลี่ยวๆจัง ข้างหลังก็เป็นป่าหมดและมืดๆน่ากลัวยังไงก็ไม่รู้ อ่า เขาสั่งเป็นไก่ล้วนแล้วก็ไก่แล้วก็ผักกาดหอม ชึบ ทำไก่ล้วนก่อน ชึบ อืม ทำผักกาดหอมดีกว่า เพราะมันใส่เยอะ ชึบ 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 ม้วนม้วน แล้วก็เป็นเคบับไก่หนึ่งนะคะ ไก่ล้วน ชึบ นี่ เคบับไก่ล้วน ไก่ล้วนใช่ไหม โอเคใช่ ชึบ หยิบค่อนข้างยากนิดนึงนะเนี่ย ชึบ นี่ค่ะ แล้วก็ยังเหลือผักกาดกับไก่นะคะ อ่ะ เอาโคลาไปก่อนค่ะ แล้วก็เคบับ ใส่ทุกอย่าง ใส่ไก่ ชึบ โอ้โห แล้วก็ผักกาดหอม ชึบ โอเค แล้วก็ม้วนเลย ชึบ นี่ค่ะ ขอบคุณที่มาใช้บริการนะคะ อืมอืมอืม อุ้ย อ้าว ไฟดับ โอ้โห ก็ไม่คิดว่าจะดับเร็วขนาดนี้ หัวหน้าเพิ่งบอกไปเอง โอ้ย ถ้ามันมีปัญหากับไฟขนาดนั้นเนี่ย ทำไมเขาไม่มาซ่อมนะ ฮ่า ฉันคิดว่านะ คนที่ลาออกไปก่อนหน้านี้คงคิดว่าไฟตกแบบนี้น่าจะเป็นผีละมั้ง แต่จริงๆแล้วผีไม่มีจริงหรอก อุ๊ย อ้าว ตัวอะไรอะ เดี๋ยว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  เมื่อกี้ลูกค้าเห็นอะไรไหมคะ เห็นอะไรอะครับ ผมก็ไม่เห็นอะไรนะครับ แล้วคุณไปไหนมาเนี่ยครับ ผมรอตั้งนาน ออกไปแก้ไฟมาค่ะ เดี๋ยวรีบทำให้นะคะ เฮ้ย เมื่อกี้เพิ่งพูดไปว่าไม่มีผี หรือว่านี่คือสาเหตุที่ทำให้คนลาออกกันนะ แต่ฉันคิดว่าฉันน่าจะตาฝาดนะ เพราะว่าช่วงนี้ฉันก็ดูง่วงๆด้วยอะ แล้วช่วงนี้ก็รับหลายจ็อบซะด้วยสิ ฮ่า คงไม่มีอะไรแบบที่คิดละมั้ง เมื่อกี้น่าจะตาฝาดจริงๆแหละ ชึบ รีบทำให้ดีกว่า เดี๋ยวลูกค้ารอนาน อ่า เอาวางไว้ก่อน แล้วก็ห่ออีกอันนึง ชึบ ได้แล้วค่ะ ชึบ แล้วก็เคบับไก่ ล้วนอีกหนึ่ง แล้วก็โคลาหนึ่งกระป๋อง นี่ค่ะ ครบแล้วค่ะ อืม แต่แปลกจังเลยนะ ทำไมตอนที่หัวหน้าบอกน่ะ ทำไมถึงบอกว่าถ้าเจอคนแปลกๆแล้วไม่สั่งอาหาร ให้เอาโคลาไปให้เขานะ ช่างมันเถอะทำงานดีกว่า อันนี้เป็นไก่ล้วน ไก่ล้วน ชึบ ชึบ คนนี่สั่งไก่ล้วนบ่อยจังเลยนะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาไม่ค่อยชอบกินผักกันละมั้ง ชึบ แต่ผักที่นี่ก็หวานนะ เพราะว่าฉันลองชิมไปนิดนึงแล้วนะ ชึบ นี่ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เสร็จเรียบร้อยค่ะ นี่ค่ะ อืม อุ๊ย เอาอีกแล้ว ไฟตกเอะ นี่ใครอ่ะ ทำไมหน้าเบี้ยวอย่างนั้นน่ะ แล้วไม่สั่งอาหารด้วย หัวหน้าบอกว่าต้องเอาโค้กไปให้เขา ขอบคุณ อะไรกันน่ะ ไม่สั่งอะไรเลย แต่ทำไมหัวหน้าบอกให้เอาโค้กไปให้เขา แล้วเขาก็ไม่มีท่าทีจะว่าอะไรเลย โทษนะคะ ยังเปิดร้านอยู่ไหมคะ ยังเปิดนะคะ ของยังมีอีกเยอะเลย โอเค เอาโคลาไปก่อนนะคะ คุณลูกค้า ชึบ แล้วก็ไปทำเคบับดีกว่า แต่เมื่อกี้แปลกมากเลยอ่ะ ทำไมหน้าเขาบูบี้ขนาดนั้นน่ะ อืม หรือว่าเขาเกิดอุบัติเหตุหรือเปล่านะ แบบ หรือไปศัลยกรรมมาแล้วโดนหมอเถื่อนหรือเปล่านะ อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้นะ ฉันก็รู้สึกกลัวๆนิดนึงแล้วนะสิ แต่ฉันคิดว่าน่าจะไม่มีอะไรหรอก น่าจะเป็นคนที่ไปศัลยกรรมมา จนโดนสารอะไรที่มันไม่เหมาะสมละมั้ง ก็เลยน่าเป็นอย่างนั้น เฮ้ย อย่ามึงคิดอะไรแบบนี้เลย ฉันยิ่งอยู่คนเดียวด้วยอะ ไม่อยากคิดเรื่องแบบนี้อีกแล้วอะ ยิ่งเป็นคนกลัวผีมากด้วย ไม่มีอะไรหรอกมั้ง พึบพึบ นี่ค่ะ ขอบคุณนะคะ ฮ่า รู้สึกขนลุกยังไงก็ไม่รู้ มองไปนอกหน้าต่างทีไรก็ขนลุกทุกทีเลย ทุกอย่างดูมืดสนิทไปหมดเลย นี้ ไก่บับใส่ผัก อืม เอาโคลาไปก่อนนะคะ โคลา โคลาสอง แล้วก็ไก่บับใส่ผัก อืม โคลาสามนี่นะ ฉันอ่านผิด ชึบ แล้วก็ไก่บับ อ้าว ไก่ตก เออ ไม่เป็นไร ออนใหม่ให้ลูกค้า แล้วก็ใส่ผักกาดหอม ฟึดฟึด นี่ นี่ค่ะ ขอบคุณนะครับ โห อันนี้หกทำยังไงเนี่ย รู้สึกกลัวๆ ไม่รู้อะ เอาผักกาดหอมไปเติม อ้าว คืนที่สอง อ่า วันนี้ก็เป็นวันที่สองที่เราต้องทำงานนะคะ ชึบ อืม นี่ โอ้ แล้วมีวัตถุดิบใหม่นะคะ ขึ้นมาด้วยเป็นมะเขือเทศเนาะ อันนี้เป็นมาใหม่นะคะ เพิ่มขึ้นหนึ่งอย่าง เดี๋ยวเอากะหล่ำหัวหอม เอ้ย ไม่ใช่หัวหอมสิ อันนี้เป็นผักกาดหอม เดี๋ยวเรารับโทรศัพท์ก่อนนะคะ โทรศัพท์เข้า ว้าว ดีใจที่ได้พบคุณอีกครั้ง ฉันหมายถึงคุณไม่ได้ยอมแพ้ เยี่ยมเลย คุณจะได้รับ สองร้อย ดอลลาร์ และชาวามาฟรีอย่างแน่นอน แล้วเราก็เพิ่มวัตถุดิบใหม่มาคือมะเขือเทศ ไม่ใช่ขนาดใหญ่ในตอนนี้ใช่ไหม แต่มันมีเหตุผลจริง จำไว้ ฉันจะบอกกติกาเป็นสิ่งที่สามารถปรับใช้ได้อย่างอิสระ ฟังให้ดี พี่น้องอาจมาวันนี้ พี่น้องจะมาเรื่อยๆ พี่น้องที่ พี่น้องที่สองจะต้องใช้คำสั่งเดียวกันคำสั่งแรกและมีข้อจำกัด เพราะบางอย่างเครื่องหมายไม่ทำหน้าที่ได้เหมือนพี่น้อง พี่น้องตัวที่สองอยู่บริเวณใกล้เคียง ดังนั้นหมายความว่าคุณจะต้องทำคำสั่งครั้งแรก และนอกจากนั้นเรายังเปลี่ยนเนื้อทอมโปและมันแปลกนะ ฉันจะบอกว่า หากมันเคลื่อนไหวและหายใจได้ วิ่งไปที่สนามรอจนกว่าไฟจะเปิด เพียงแค่ทำสิ่งนี้โดยไม่ต้องสงสัยโอเค และด้วยเหตุผลบางอย่างที่ยังไม่ทราบไฟกระพริบก่อนที่สิ่งนั้นจะเกิดขึ้น ดังนั้นให้ความสนใจกับกฎนี้ด้วย ขอให้โชคดี มันเกิดอะไรเนี่ย อยู่ดีๆก็บอกกฎแปลกๆอีกแล้ว ตอนแรกก็บอกว่าถ้าลูกค้ามาแต่ลูกค้าไม่สั่งให้หยิบโคลาให้เขา ฉันงงจริงๆเลย อะไรก็ไม่รู้ รีบทำออเดอร์ดีกว่า ชึบ ฉันว่าพรุ่งนี้ฉันลาออกดีกว่า ฉันไม่อยากทำงานที่นี่ละ ดูน่ากลัวและขนลุกมากด้วย ฉันรู้สึกว่าที่นี่เหมือนจะมีผียังไงก็ไม่รู้ แต่เขาชอบพูดอ้อมๆน่ะ ฉันก็อยู่คนเดียวซะด้วย ก็ไม่อยากพูดเรื่องนี้เท่าไหร่เนี่ย เฮ้ย ทำงานดีกว่า เอากะหล่ำหอมมาเติม ชึบ ผักกาดหอม ชึบ ชึบ แล้วก็คนนี้จะสั่งมะเขือเทศเพิ่มด้วย ชึบ จึงจึง เสร็จเรียบร้อยค่ะ แล้วก็อีกหนึ่งอันสินะ ใส่มะเขือเทศกับผักกาดหอม ชึบ เอาโคลาไปก่อนนะคะ โอเค เอาแป้งมาก่อน ชึบ ชึบ ใส่ไก่ก่อน ชึบ แล้วก็ผักกาดหอม แล้วก็มะเขือเทศ โอเค ม้วนๆเลย ชึบ นี่ค่ะ แล้วก็ยังเหลืออะไรอีกนะ อันนี้เป็นไก่ล้วน โอเค ชึบ รอสักครู่นะคะ คุณลูกค้า ฉันรู้สึกขนลุกข้างหลังยังไงก็ไม่รู้ แต่ก็ช่างมันเถอะ ตอนนี้ตอนคืนด้วย ไม่ควรคิดเรื่องอะไรแบบนี้ นี่ค่ะ ขนลุกจริงๆเลยอะ เมื่อไหร่จะผ่านคืนนี้ไปเนี่ย ไก่สองนะคะ แล้วก็ใส่มะเขือเทศหนึ่ง โอเค ไก่สอง ชึบ อืม อืม เดี๋ยวฉันทำแบบใส่มะเขือเทศก่อนดีกว่า ชึบ นี่ค่ะ อืมอืม ไก่ล้วน ชึบ อืม ชึบ นี่ค่ะ คุณลูกค้า แล้วก็เหลืออีกไก่ล้วนหนึ่ง แล้วก็โค้กนะคะ โคลา ชึบ ชึบ โอเค นี่ค่ะ แล้วก็โคลาหนึ่งกระป๋องนะคะ นี่ค่ะ โอกาสหน้าเชิญใหม่นะคะ แต่สิ่งที่แปลกไปนะ ทำไมลูกค้ามีแต่หน้าเดิมๆทั้งนั้นเลย เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นน่ะ ไฟดับอีกแล้วอ่ะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย ทำไมไฟชอบตกจังเลยอ่ะ ฉันต้องมาแก้ไฟตลอดเลยเนี่ย ชึบ อืม น่าจะเรียบร้อยแล้วแหละ ชึบ เฮ้ย อะไรน่ะ เอ่อ เออ ฉัน คุณต้องการอะไรคะ โคลาเหรอ คุณต้องการโคลาหรือเปล่า ไม่ ฉัน ดูที่ใบนี่สิ ใบอะไรอ่ะ มันคืออะไรอ่ะ คุณต้องการอะไรอ่ะ คืออะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจอ่ะ ได้โปรดตามหาเขาและโทรมา ตามหาเหรอ แล้วฉันจะไปรู้ได้ไงว่าเขาอยู่ที่ไหนเนี่ย บ้าไปแล้วหรือเปล่าเลยอีป้านี่ โอ้ย ฉันทำงานของฉันอยู่ดีๆ อุ้ย ให้ฉันตามหาเฉยเลย ค่ะ รับอะไรดีคะ ผมเอาใส่ไก่แล้วก็ผักกาดหอมนะครับ แล้วก็ไก่มะเขือเทศครับ โอเคค่ะ รอสักครู่นะคะ เป็นบ้าหรือเปล่านี่ป้านี่ อยู่ดีๆก็ล่องลอยมา ทำตัวเป็นผีอยู่นี่ วันนี้วันฮาโลวีนนะ แต่ว่าทำไมต้องแต่งชุดผีมาหลอกกันแบบนี้ด้วยเนี่ย แล้วในรูปใครก็ไม่รู้ ฉันจะไปรู้จักได้ไงเนี่ย ให้ฉันมาตามหา เฮ้ย ไม่ใช่หน้าที่ของฉันสักหน่อย ชึบ ฉันทำงานก็เหนื่อยพอแรงแล้ว จะต้องมาเจอลูกค้าอะไรก็ไม่รู้เนี่ย แล้วก็ไก่ล้วนหนึ่ง เอาโค้กกระป๋องไปก่อนนะคะ เอา ชึบ นี่ค่ะ ขออภัยค่ะ เมื่อกี้มันหลุดมือ แล้วก็ไก่ล้วนหนึ่ง ชึบ ชึบ อืม ห่อห่อ แล้วก็ นี่ค่ะ เจอแต่อะไรก็ไม่รู้นี่ ค่ะ เชิญค่ะ รับอะไรดีคะ เอาโคลาสามค่ะ แล้วก็ไก่มะเขือเทศนะคะหนึ่ง ได้เลยค่ะ ชึบ แล้วหัวหน้านะหัวหน้า ทำไมถึงไม่เคยมาร้านเลยนะ ตั้งแต่คุยกันมา ฉันไม่เคยเห็นหน้าเขาเลยเนี่ย หรือจะเป็นคนในรูปหรือเปล่าเนี่ย ฉันไม่เข้าใจจริงๆเลย นี่ค่ะ โคลาสามกระป๋องนะคะ ชึบ น้อง แล้วก็อีกหนึ่งกระป๋องนะคะ นี่ค่ะ ครบค่ะ แต่ละวันที่ฉันต้องเจอเนี่ย อ้าว สวัสดีค่ะ เชิญค่ะ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ ถุงขยะที่คุณถือน่ะ มันคืออะไร
เฮ้ย ไม่ต้องมายุ่งเรื่องของฉันน่ะ เธอทำงานของเธอไปได้ละ เอาตามที่ฉันสั่งนะ
อ๋อ ค่ะ อะไรเนี่ย ทำตัวน่าสงสัย แต่ก็อย่าเพิ่งมีเรื่องกับเขาเลยดีกว่า ฉันกลัวว่ามันจะเหมือนในหนังอะ ที่แบบว่าเป็นฆาตกรอะ เฮ้ย ทางที่ดีนะ อย่าพูดอะไรให้เขาโมโหดีกว่า ฉันยิ่งตัวผู้หญิงคนเดียวซะด้วย แล้วแถวนี้ก็เปี่ยว ไม่ค่อยมีคนเลย แล้วก็ไก่กับผักกาดหอมหนึ่ง ชึบ ชึบ ไก่กับผักกาดหอม ผักกาดหอม ผักกาดหอม ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ผักกาดหอม มะเขือเทศต่างหาก ชึบ ม้วนม้วน อ่ะ นี่ค่ะ ขอบใจ เฮ้ย เขาทำตัวลับๆล่อๆ เหมือนในนั้นน่ะมันมีอะไรนอกจากขยะมากกว่านะเนี่ย น่ากลัวชะมัดเลยอะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย มีคนโทรมานี่ ฮัลโหลค่ะ ใครโทรมาคะ ฮัลโหล เอ้า โทรมาแล้วไม่พูด